สวัสดีครับผมร้านช่างเบิ้มไฟเบอร์รังสิตครับ วันนี้ส่งงานอีกหนึ่งหลังครับคันนี้งานตรงสีนะครับหลังคาตรงสีครับ รีโวสีบรอนเงิน นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับที่ร้านเรามีทั้งมือหนึ่งมือสอง เราคัดหลังคาภาพเกรดเอครับ ชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ